แน่นอนค่ะ ไม่พ้น ปลานะคะปลาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับของดิฉันก็ง่ายสุดก็คือปลาดุกนี่แหละนะคะ หน้าตาน่าทานนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง แหล่เป็นเพลงกล่อม กำลังแห่นาคค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชม นี่คือ น้ำพริก ปลาร้า โอ้โหอันนี้เผ็ดอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วที่เขาให้มากับปลาดุกย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาทาน อันนี้กับ Kru Took นะคะ อะไรคะ มะระขี้นกนะคะไม่ได้ขมอะไรมากมายหรอกมะระขี้นกดิบนี่แหละ ดิฉันจะทานคู่กับ ปลา ปลาร้า นะคะ อืม ดูหน้า Kru Took ที่ขมไหมอืมไม่ขม ทานได้ ผักทานได้เป็นของเรานะจริงๆนะ คือไฟเบอร์เนาะ นี่ค่ะ อืม อร่อย อืมน้ำพริกเผ็ด หยดอ่ะ ข้าวสังข์หยดค่ะ ข้าวซ้อมมือของพัทลุงค่ะ มัน สามารถ คือมันอร่อยเนาะแล้วมีประโยชน์อะ มีประโยชน์ก็เลยระยะหลังมาก็ไม่ค่อยไม่ได้ทานข้าวแดงมาไม่ได้ทานข้าวขาวมานานแล้ว ค่ะ อืม ลองปลาดุกหน่อยนะคะ ก็ทานผักเยอะๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ Kru Took เนี่ยชอบทานผัก อายุเยอะแล้วก็ยังทานอยู่ยิ่งสมัยเด็กๆอ่ะ ทานหนักเป็นกำลังเลยค่ะ แต่ละมื้อจะต้องมีผักแกล้ม ทานด้วยกันค่ะ อืม น้ำแจ่ว ที่มากับปลาดุกเนี่ย ก็โอเค แต่หวานไปหน่อย ทานนี่ด้วย จิ้มกับ นะคะ ถ้วยแตก <laughs> สดๆเลยถ้วยแตก ก็บอกของแตกอะไรเนี่ยอย่าเอามาใส่ในจานต้องเอาทิ้งไปเดี๋ยวดิฉันจะเอาไปทิ้งค่ะเดี๋ยว Kru Took จะเอาไปทิ้ง อืม นี่ขึ้นช่ายค่ะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นตา Kru Took ไม่เท่ากัน เพราะอะไรอายุเยอะแล้วหนังตาตก ก็ไม่ใช่คนที่จะไปทำศัลยกรรมอะไรนะอะยังมองเห็นอยู่ ยังไม่เป็นไร อยู่ไปก่อน กลัวเจ็บเนาะ ไม่ทำให้เธอมันศัลยกรรมอะค่ะ อืม ต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลัง เป็นต้นจิกค่ะ จิกนาค่ะคุณผู้ชม ที่บ้านมีแต่ต้นจิก ไปไปล้อมเข้ามาอีกทีนึง ซื้อแหละ ไปขอซื้อมา ก็เวลาเขาออกดอกเนี่ย กลิ่นเขาจะหอมนะคะ สวยงามมากเลยคุณผู้ชมค่ะ อืม น้ำพริกนี่ใช้ได้ เผ็ด ลองอื้ออื้อเนี่ยเผ็ด นี่ค่ะ เผื่อคุณผู้ชมหิว อืม มันโอเคนะคุณผู้ชม มันไม่ได้เผ็ดมากอะจริงๆ ทานได้ทานได้ อืม ไม่ได้เผ็ดมาก ไม่ได้ขมมาก พูดผิด ไม่ได้ขมมาก อืม อืม อร่อยฮะ นี่ คู่กันเลย น้ำพริกปลาร้า อืม พริกอะไรของเขานะ พริกอ่อน พริกหยวกเนาะ ไม่ใช่พริกหยวก เราเรียกว่าพริกเม็ดใหญ่อะเนาะ อื้อหือ ผันอะไรของเขาเนี่ย เหลือเกิน จัดจ้านเหลือเกิน อืม มะระขี้นกเนี่ย มีประโยชน์ เมื่อสมัยหนึ่งที่ใคร เป็นโรคเบาหวานเนาะ ก็เป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะ เขาทำมะระขี้นกแคปซูลนะ แล้วก็เป็นยาเจริญอาหารด้วยนะคะ อืม ไม่เบื่อแน่นอน ขึ้นช่าย อืมขึ้นช่ายในประโยชน์เยอะมากเลย มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ คุณผู้ชม ทำอะไรกันบ้างคะเนี่ยวันหยุด ดิฉันก็ ครูเนาะ ช่วงนี้ ทำมาปิดเทอมยังยังไม่ปิด ก็ทำเกรด เกรดยังไม่พอใช่ไหมฮะ ก็ต้องทำรายงาน เลื่อนขั้นเงินเดือน ไม่ได้ทำเลยค่ะฉันหัวหน้าฝ่ายบุคลากร ลืมส่ง สถิติการลา ของ งวดนี้ รอบนี้ ยังไม่ได้ส่งให้เขาเลยโดนทวงเมื่อวานนี้ก็เลยบอกว่าค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างแล้วจะไปทำให้ค่ะตอนนี้เฝ้าบ้านอยู่เพราะว่า พ่อแม่คุณพ่อพี่สาว ไปงานบวชพระญาติกันหมดเลย จะขอไปกับพ่อจะขับรถให้พ่อพ่อบอกไม่ต้องแล้ว ให้เฝ้าบ้านค่ะ ก็บอกเอาเฝ้าบ้านไป คุณผู้ชมคะ อร่อยเหาะนะฮะ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง เสียงทำขวัญนาค ผมบอกอยู่ใกล้กันไหม อืม ก็อยู่อีกอีกซอยหนึ่งแต่แน่นอน ลำโพงเนาะ มันก็ไปด้วยกันอยู่แล้วนะฮะ โอ๊กนั่นไม่ใช่โอ๊กนี่อะไรสลัดเขาชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย อืม ทานไปนะคะผักก็ทานไปเยอะๆได้รอบที่จะได้ทานข้าวนี่เกือบจะหมดชั่วโมงแล้วเนี่ยเพราะว่า ดิฉันดันแง้มๆขนมไปตะกี้นี้ ก็ ทำไอเอฟค่ะ นี่นิ้ว นิ้วก้อยเป็นอะไร มันคือห่อเลือด อยู่วันหนึ่ง เขาจะประชุมคณะกรรมการแล้วเขาจะใช้ห้องประชุมค่ะ ตัวดิฉันเนี่ย แผนกทำความสะอาดเป็นแม่บ้านค่ะ ก็ทำความสะอาดห้องประชุมเขา ปรากฏเข้าไปเอ๊ะ มีกลิ่นแมวอะไรทำไมยังไงแมววิ่งออกมาที่ไหนได้ คุณแมวเขาไปพูๆไว้ในนั้น ก็รีบเปิดหน้าต่าง แก่แล้วชักไม่ออกช้าไง ความคิดไว แต่ร่างกายมันช้าลง ก็ดึงหน้าต่างออกปรากฏว่าโอ้โห เลือดซะไม่มีนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่อเลือดจากที่มันเขียวเข้มเนี่ย เดี๋ยวมันก็ นี่มันเริ่มจางแล้ว แต่พี่สาวบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล็บต้องหลุด ก็เลยอ่ะปล่อยไปก่อน ปรากฏว่าก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ย สองเดือนได้แล้วมั้งคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ข้าวมื้อนี้ อร่อยเหาะ หากคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์หรืออย่างไรก็ ติชมกันได้นะคะ ดิฉัน Kru Took ยังมือใหม่อยู่ ไปเห็นแรงบันดาลใจของคน